Summit Capital Leasing ผู้นำด้านสินเชื่อเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยมากกว่า ยี่สิบเก้า ปี
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ซึ่งขณะนี้กำลังสร้างยอดขายถล่มทลายในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะทำสถิติยอดขายสูงสุด ทะลุเกินกว่า หนึ่งแสน คันเป็นครั้งแรก Yamaha เปิดตัว Grand Filano Hybrid Connected เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ซึ่งก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ารุ่นก่อนหน้าที่ว่ามีดีไซน์สวยงามลงตัว โดนใจแฟนคลับของ Yamaha อยู่แล้ว แต่เมื่อมีการปรับโฉมใหม่ กลายเป็น Grand Filano Hybrid Connected ที่ออกแบบในคอนเซ็ปต์ Classic Beyond Time สวยงามคลาสสิกเหนือกาลเวลา ด้วยความ high class ยกระดับการออกแบบให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น โดยมีสโลแกนว่า ความพรีเมียมใหม่ Connect ให้ชีวิตมีคลาส มันคือพรีเมียม automatic แฟชั่นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ในตระกูล F Series ที่ประกอบไปด้วย Fino Fazzio และ Grand Filano ต้องบอกเลยครับว่าโฉมใหม่นี้โดนใจแฟนคลับ Yamaha แบบสุดๆ สามารถทำตัวเลขการขายได้เพิ่มมากขึ้น จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ทำได้ เจ็ดหมื่นแปดพัน คัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำได้ เก้าหมื่น คัน และในปีนี้ดูสถิติการขายแล้วทะลุเกินกว่า หนึ่งแสน คันอย่างแน่นอนครับ นับเป็นความสำเร็จของ Yamaha กับ Grand Filano Hybrid Connected ที่นอกจากจะมีดีไซน์ สวยงาม คลาสสิก โดนใจแล้ว มันยังให้การขับขี่ที่ง่ายดาย เหมาะกับทุกคนในครอบครัว มีความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยเครื่องยนต์ Blue Claw Hybrid และเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานด้วยฟังก์ชันที่หลากหลาย เช่น ช่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงที่อยู่ตรงบังลมด้านซ้าย ไม่ต้องลงจากรถเพื่อทำการเปิดเบาะแต่อย่างใด ความพรีเมียมใหม่มาพร้อมกับระบบไฟ แอล อี ดี รอบคัน หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบผสมผสาน ระหว่างจอ แอล ซี ดี ที่อยู่ด้านบน และจอ ที เอฟ ที อยู่ด้านล่าง และสามารถเชื่อมต่อชีวิตสุดล้ำด้วย Y Connect Application เก้า ฟังก์ชันด้วยกัน สำหรับเครื่องยนต์นั้นเป็นแบบ Blue Claw Hybrid หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ที่ให้ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงสูง อัตราเร่งดี มาพร้อมกับระบบ เอส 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 หรือ Stop and Start System กล่องเก็บของใต้เบาะนั่งขนาดใหญ่ ความจุ ยี่สิบเจ็ด ลิตร มี สอง รุ่นย่อยให้เลือกใช้ครับ ก็คือรุ่น Standard Version ราคา หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท มีสีสีให้เลือก และมีสตาร์ทเท้า และไฟฟ้าให้ใช้ร่วมกัน ขณะที่รุ่น เอ บี เอส Version จะเปิดราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท มี สาม สีให้เลือก และมีสตาร์ทไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว รับประกัน ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร และรุ่นเบรก เอ บี เอส นั้นจะมีกุญแจแบบ smart key หรือกุญแจรีโมทอัจฉริยะ ในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมานี้ กระแสของมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ในแบบโมเดิร์นคลาสสิกนั้น มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า Grand Filano Hybrid Connected ได้กลายเป็นพระเอกรุ่นใหม่ของ Yamaha ที่มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นทุกปี ถ้าจะบอกว่า มันได้รับความนิยมสูงสุดในกลุ่มของสกูตเตอร์แบบโมเดิร์นคลาสสิกนั้น ก็คงไม่ผิดแต่ประการใด เพราะว่า เวสป้าในปีที่ผ่านมาทำตัวเลขการขายได้เพียง สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย คัน ซึ่งตัวเลขนี้รวมทุกรุ่นของ เวสป้า นะครับ แต่ว่า Grand Filano Hybrid Connected เพียงรุ่นเดียวสามารถทำได้เกินกว่า หนึ่งแสน คันในปีนี้ครับ และผู้ท้าชิง เวสป้า รายใหม่ก็คือ แลมเบรตต้า ก็สามารถทำยอดขายในปีนี้ ปรับตัวสูงขึ้นทะลุเกินกว่า หนึ่งหมื่น คันเป็นครั้งแรก และยังมีแบรนด์เล็กแบรนด์น้อย อย่างเช่น จี พี เอ็กซ์ Tuscany หนึ่งห้าศูนย์ รุ่นใหม่ ก็กำลังทำยอดขายสูงขึ้นสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่ Keeway Victoria สองร้อย Shiny หนึ่งห้าศูนย์ หรือแม้แต่ Alpha Volantis ก็ได้เสนอตัวเป็นทางเลือกใหม่ในกลุ่มของสกูตเตอร์แบบโมเดิร์นคลาสสิก ประเมินสถานการณ์แล้วผมเชื่อว่าตลาดในกลุ่มนี้จะยังมีการเติบโตเพิ่มขึ้นอยู่ต่อไป มารอดูครับว่า Grand Filano Hybrid Connected จะสามารถทำสถิติยอดขายทะลุเกินกว่า หนึ่งแสน คันขึ้นไปได้ เท่าไหร่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หรือ หนึ่งแสนสองหมื่น คัน ปลายปีนี้คงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ
ความพรีเมียมใหม่ Connect ให้ชีวิตมีคลาส Yamaha Grand Filano ใหม่
คิดผ่อนมอเตอร์ไซค์สักคันนึกถึงเรา Summit Capital Leasing